เจ้าเป็นคนตุ๊กข์ อะหยังบ่มีสักอย่าง
ตามที่ผมไปเห็นตอนแรกกับพระอาจารย์ครับ พระอาจารย์ชวนไปนี่มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเอ็นดูมากเลย ตั้งแต่เริ่มแรกครับเท่าที่ผมสัมผัสดูแล้วมีความภาคภูมิใจมากตั้งแต่ไปถางหญ้า
มันบ่คิดอิหยังสักอย่างบัดเดี๋ยวนี้ ถ้านอนก็นอนเลย เมื่อก่อนนี่ถ้าผ่านมามาแปลงบ้านนี่กึดเป็นเมื่อนี่บ่หลับบ่นอน เดี๋ยวนี้ถ้าหลับก็หลับเลย หายดีแล้วบัดเดี๋ยวนี้
และก็มาย้อนถึงบ้านปันสุขที่ท่านได้หันเป็นรูปร่างโครงสร้างอย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของยายมือ สอดคล้องกับเดือนนี้เป็นเดือนวันแม่ก็คือวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี พระพันปีหลวงแห่งบักกีวันที่จะถึงนี้
นี่ก็เป็นโชคเป็นลาภละได้อยู่เฮือนใหม่นะครับแฝงจิตแฝงใจคือมันกำต้องมีแม่ คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์นะครับปกปักรักษาบ้านใหม่หลังนี้
ขอบคุณทุกคน ยายมาจ่ายดี ลูกหลานมาช่วยก็มาช่วยบ้านยายนี่ ขอบคุณนักๆนะเจ้า ขอบคุณเจ้า